ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับวันปบดีเอ็กอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้ก็มากับโบที่ใหญ่มากเลยทุกคนวันนี้เราจะมาเจอกันใน haul นั่นเองนะคะ ซึ่ง haul เยอะมาก เพราะว่าปามไปหลายที่มากแล้วก็คือไปกับเพื่อนใช่ไหมคือไปกับเดี๋ยวเล่าก่อนไปกับเพื่อน คือตั้งใจไปสำเพ็งแต่คือไปสำเพ็งเสร็จเยาวราชเยาวราชเสร็จมายูเนียนมอลล์ยูเนียนมอลล์เสร็จข้ามฟากไปเซ็นลาดได้ทุกสิ่งทุกอย่างจากทุกที่ที่ไป นะคะ ไปเริ่มกันเลยดีกว่านะว่าปาล์มมีอะไร มาป้ายยาบ้างก็แล้วกันเนาะ ก็อย่างแรกเดี๋ยวจะพูดก่อนก็คือจากที่ สำเพ็งนะคะ อย่างแรกนะคะทุกคนน่าจะเห็นคือเครื่องหัวของดิฉันเองนะคะ เครื่องหัวก็คือไปสำเพ็งมาเนาะก็ได้มาไม่เยอะหรอกเพราะว่าแล้วก็ไม่ได้อะไรของตัวเองมาขนาดนั้นนะคะ คือตั้งใจว่าจะไปดูแบบพวกของคริสต์มาสกิฟต์เกิบต่างหูเพราะจะเอามาแจก follower ใน Twitter นะคะ ก็สามารถไปติดตามของปาล์มได้นะคะ อันนี้เนาะ10 บาทเองนะคะ ก็สวยมากก็น่ารักน่ารักก็มาเป็นพ็อปแบบช่วงคริสต์มาสปีใหม่อะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็มาดูว่าข้างในได้อะไรมา อย่างแรกก็คือเป็นยางมัดผมค่ะ สีดำ10 บาทห่อใหญ่มากห่อใหญ่มากคือถ้าซื้อแถวเนี้ยก็คือบ้านปาล์มเนี่ยเขาจะมีร้านขายทั่วไปใช่ปะห่อละ5 บาทห่อ5 บาทห่อประมาณแค่เนี้ยนะคะแต่ว่ามันก็คุ้มแล้ว5 บาทแต่เนี้ย10 บาทแกไปเขาเรียกว่าไงอะไปจัดใส่ถุงใหม่แล้วแม็กแล้วขาย5 บาทแกได้กำไรจะได้กำไรสัก30 บาทก็ได้นะอ่ะแล้วก็ต่อมาก็เป็นพวกที่เอามาแจกนะ อันนี้คือยางมัดผมเราจะมาแจกนะทุกคนไปดูได้ในTwitter นะคะ ต่อมาก็เป็นสร้อยค่ะ น่ารักมากเลยนะคะ ก็อย่างที่บอกไปดูได้ใน Twitter นะคะเราจะมาแจกเนาะต่างหูคริสต์มาสน่ารักมากนะคะ คือแบบว่าฉันก็อยากได้นะ แต่ว่าอันนี้ฉันเอาของตัวเองมา มีแค่ตัวนี้ ข้างหนึ่งจะเป็น ซานตาคลอสนะคะ อีกข้างหนึ่งก็จะเป็นต้นคริสต์มาสนั่นเอง อันนี้ที่บัมเลือกของบัมมานะคะ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นห้อยๆแบบนี้แหละผมรู้สึกว่าห้อยๆน่ารัก แต่ว่าไม่รู้ว่าจะมีคนใส่ไหมนะ คือแบบมันน่ารักดี ก็คือเขาขายโหลละ180 บาทสำหรับร้านที่บัมซื้อไปบัมก็ซื้อร้านนี้ร้านเดียวนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะ เป็นแบบอันเล็กๆที่มีคริสเขามีหมวกเนาะกับซานตาคลอสนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นซานตาคลอสอย่างเดียวกับตัวจี้เนาะ นี่อันนี้เป็นกระดิ่งนะคะ เป็นกระดิ่งกับ ของขวัญนะคะ มีเพชรด้วยเป็นกิฟต์ อันนี้ก็เป็นกิฟต์อีกนะคะซานตาคลอสกับต้นคริสต์มาส แล้วก็ยางมัดผมอันนี้ก็ไปแจกนะ เป็นน้องกวางเรนเดียร์นะคะ ไปแจกเนาะ ใน Twitter นะคะ ติดตามมาได้เลย แล้วก็จะมีอันนี้น่ารักมาก ชอบ นี่นะคะ ซานตาคลอสและต้นคริสต์มาสและอันนี้คือมันไม่ได้อยู่ในธีมของคริสต์มาสหรอกแต่มันรู้สึกว่ามันน่ารักมันเป็นแบบสีแดงๆก็เลยติดสร้อยติดห้อยสร้อยตามติดอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละค่ะอันนี้คือแบบสิ่งที่ปามซื้อมานะคะก็แจกเนาะก็ ถ้าแบบไม่เครียดไม่ซีเรียสก็ไปดูใน Twitter ก็ได้นะคะปามก็จะแจกนะคะ @Pamalee8 นะจ๊ะมีปามไม่แน่คงจะอยู่ในช่วงการแจกมั้งถ้าทุกคนดูคลิปนี้ปามไม่แน่ใจว่าปามอาจจะแจกก่อนหรือว่าทุกคนอาจจะเห็นก่อนหรือยังไงแล้วก็อีกอันที่ซื้อมานะคะอันนี้เป็นถุงคริสต์มาสเหมือนกันนะคะก็เป็นถุงไหมพรมอ่ะเป็นกระเป๋าไหมพรมซึ่งดีมากอ่ะเป็นไหมพรมนะคะแล้วก็ยืดๆปามว่าปามจะเอามาใส่ถุงยาของปามแต่ปามก็หรืออาจจะแจกอันนี้ปามไม่แน่ใจอาจจะมีแจกนะคะลองดูใน Twitter ของปามได้อีกทีหนึ่งนะคะแล้วก็จะเป็นที่ Beautrium ค่ะปามชอบไป Beautrium มาก ในบรรดาแบบ Eve and Boy Multi Boots Watsons อะ Beautrium เป็นสิ่งที่ปามชอบที่สุดเพราะหนึ่งราคาดีมีแบบพวกเครื่องสำอางไทยเกาหลีญี่ปุ่นอะไรเงี้ยแต่ว่าเขาก็จะไม่มีพวก Bobbi Brown ไม่มีเคาน์เตอร์แบบเขาเรียกว่าไง Bobbi Brown Benefit เหมือนตัว Eve and Boy Eve and Boy เขาจะมีเหมือนพวกนั้นมากกว่าแต่เนี้ยจะเป็นเหมือนเคาน์เตอร์เกาหลีที่เยอะกว่าแต่เป็นกล่องนึงซึ่งเป็นกล่องที่มาจากจีนงั้นเราเอากล่องที่มาจากจีนก่อนแล้วกันนะคะอันแรกเป็น cushion ที่ปามชอบค่ะก็คือ mackandy นั่นเองค่ะกล่องสวยมากจะเป็นลายดอกไม้แบบนี้ปามไม่รู้ว่าในกล้องมันจะพอเห็นไหมนะคะด้านในจะมี refill ให้1นะคะส่วนตัวตลับจะเป็นแบบนี้สวยมากทุกคน สวยตาแตกเลยแล้วผิวฉ่ำสวยปามเลือกเป็นเบอร์2นะคะพัฟที่เขาให้มานุ่มมากๆนุ่มจนไม่กล้าใช้แต่ใช้ไปแล้วนะคะแต่ปามรู้สึกว่าใช้พัฟมันจะได้ finish ที่มัน matte อะแต่ถ้าเกิดใช้ฟองน้ำที่เป็น My Favorite ของปามมันจะได้ finish เหมือนแบบมีความแบบผิว glow ปามก็เลยชอบใช้ฟองน้ำมากกว่าพัฟนะคะแต่ว่าเดี๋ยวถ้าจะมารีวิวเนี่ยปามจะแยก2ด้านให้ดูว่าถ้าใช้พัฟเป็นยังไงใช้ตัวฟองน้ำเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวจะลิงก์ไว้ให้นะต่อมาก็เป็นคู่กันค่ะ mackandy ที่เป็น powder ค่ะ เนื้อละเอียดมากเนื้อละเอียดแบบสุดๆอันนี้เป็นเบอร์1ที่ปามซื้อมาเป็นแบบเบอร์ขาวสุด ก็จะแบบคู่กันนะคะไปในทิศทางเดียวกันเดี๋ยวจะมารีวิวพร้อมกันซึ่งเนื้อละเอียดมากฟุ้งมากวันนี้ใช้เหมือนกันแล้วแบบ แกแป้ง mackandy คือยืนหนึ่งในชีวิตฉันถ้าแกอยู่กับฉันมานานแกจะรู้ว่าแป้งฝุ่น mackandy เป็นที่หนึ่งในดวงใจทุกรุ่นเป็น My Favorite of the Year หมด ทุกรุ่นที่ผมใช้ซึ่งมันดีมากจริงๆอันนี้นะคะก็ลองดูตลับสวยมากหรูหราดูแพงแต่ราคาประมาณ80 บาทเองนะคะต่อมาเป็น cushion ที่ใช้บนหน้านะคะโดยใช้กับฟองน้ำนะคะแล้วก็ฉีดสเปรย์น้ำแร่เข้าไปแล้วก็ตบฟองน้ำอีกทีนึงนะคะอันนี้คือ Novo Air Cushion นั่นเองนะคะ ตอนปามใช้นะมันรู้สึกว่าหน้ามัน matte มากๆเลย หน้ามันแบบ เฮ้ยทำไมมันดู matte คุมมันเลยขนาดนี้ ด้านในเป็นแบบนี้นะคะปามไปติดสติกเกอร์มานะทุกคน ประมาณนี้นะคะ เบอร์ 02 ที่มันมีตลับสวยมากเลยนะคะ ไม่มี refill ให้นะคะ จะเป็นแบบนี้ คือตอนที่ปามใช้พัฟปามรู้สึกว่าเฮ้ยหน้าปามแห้งไป แต่พอปามใช้ฟองน้ำแล้วฉีดสเปรย์น้ำแร่แล้วค่อยลงปามรู้สึกว่ามันเป็นผิวมากๆ มันสวยอะไรเงี้ย ก็มันน่าจะอยู่ที่วิธีการใช้แต่ตัวเนี้ย Air Cushion ไหมปามรู้สึกว่าถ้าใช้พัฟมันจะมีความหนักนิดนึง มันจะเหมือนแบบ มีการปกปิดขึ้นมา แต่ว่าด้วยความที่ผิวหน้าปามไม่ต้องการอะไรปกปิด ฉะนั้นตัวนี้ก็เลยแบบ ต้องใช้ ฟองน้ำนะ เดี๋ยวปามจะมารีวิวอีกทีนึงซึ่งแบบแยกให้ดูว่าฟองน้ำเป็นยังไง พัฟ cushion ในตลับเป็นยังไงนะคะ แต่ตัวนี้ดีสีโอเค สีไม่ขาวไม่ขาวจนเกินไปไม่วอกอะไรเงี้ยถือว่าแต่ตัวนี้สีดีนะแบบไม่ขาวไม่วอกไม่อะไรจนเกินไปผมรู้สึกว่าโอเค แต่แค่ไม่มี refill แต่ว่าซื้อ refill เพิ่มได้นะคะไม่แพงนะคะ ต่อไปเป็นพัฟที่ตอนแรกผมคิดว่าเป็นพัฟ cushion เปล่าเป็นพัฟแป้งของ XIXI CC CC อะไรไม่รู้เขาจะเรียกอะไรกันนะคะ น้องเป็นน้องกระตุยนะคะ น้องกระตุยแบบนี้นะคะ น่ารักมากไม่รู้จะเห็นกันไหมน่ารักมากๆเลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็น ฟองน้ำที่เอาไว้ลงแป้งอะค่ะ ไม่รู้คือแดดมันเริ่มส่องมาแล้วนะคะ แล้วก็ลงดีมากมันทำให้วันนี้ก็ใช้แล้วมันทำให้เหมือนแบบลงแป้งแล้วมันเนียนมันหน้านุ่มมันหน้าเนียนคือมันดีมากเดี๋ยวฉันต้องไปซื้อมาอีกคือฉันแบบชอบมากจริงๆต่อมาค่ะเป็น Novo เป็นอายไลเนอร์สีน้ำตาลนะคะ แต่พอมากรีดอายไลเนอร์มันรู้สึกว่าไม่โอเคมันอาจจะเอามาเขียนคิ้วแทนนะคะ ก็มันจะเป็นลักษณะแบบนี้เนาะ นี่อย่างนี้นะคะ มันจะเป็นสีน้ำตาลเลยนะคะ แล้วก็ เล็กเรียวนี่สีน้ำตาลแบบนี้เห็นกันไหมเอ่ยรู้สึกว่าน่าจะเอาไว้เขียนคิ้วน่าจะโอเคมากกว่า นะ ประมาณนี้หรือเอาไว้ทำ dolly eye กรีดเลยเนี่ยเพราะว่าเส้นมันเล็กเรียวก็ กันนะคะ ต่อมาค่ะเป็นลิปนะของซิเหมือนกันนะคะ ก็เป็น lip liner เบอร์ C2 ค่ะ ไม่เคย จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นหมุนหมุนเอานะเป็นหมุนหมุนเอา ไม่เคยใช้อ่ะลองดูหน่อยไม่รู้ว่าใช้ไม่เป็นคือซื้อมาเพราะว่าอยากจะใช้เหมือนแบบเขาแล้วก็ลงลิปอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าใช้ไม่เป็น <laughs> แล้วอยู่กันมา 6-7 ปีเนี่ยไม่เคยเห็นดิฉันใช้ lip liner เนอะทุกคนก็ซื้อมาทำไมไม่รู้อ่ะต่อมาเป็นลิปกระตุยค่ะจริงๆซื้อมา3อันแต่อีกอันเนี่ยอยู่บนโต๊ะขี้เกียจหยิบนะคะก็จะเป็นลิปลักษณะแบบนี้เป็นลิปน้องกระต่ายซึ่งด้านในเป็นน่ารักมากเป็นพวงกุญแจนะคะนี่ก็จะมีที่ใส่พวงกุญแจให้กับลิปน้องกระต่ายแบบนี้นะคะซึ่งกระต่ายเนี่ยก็จะแตกต่างสีออกกันไปเดี๋ยวมันจะขึ้นเบอร์3ให้ดูเบอร์3ที่มันลงไปแล้วสวยมากคือลิปน้องเขาก็จะแบบคนละสีกันอะตัวของน้องเขาอะแล้วก็จะเป็นพวงกุญแจแบบนี้ ซึ่งมันน่ารักมาก ซึ่งเนื้อดีมากเลย เหมือนลิปไอ้นี่เลยค่ะ เหมือนลิปยีราฟที่เราเคยรีวิวไปเป็นของ GG Bear เหมือนกันนะคะ แบรนด์นี้เป็นแบรนด์ที่ดีเลยนะคะ แบรนด์ GG Bear นะคะ เป็นแบรนด์ที่ราคาถูกแล้วก็ดีแล้วก็ คือเนื้อดีอะแต่ถ้าใครรู้สึกว่าโอ๊ยเดี๋ยวฉันแพ้ก็ไม่ต้องซื้อ ถ้าแกรู้สึกว่าจะไม่ชนะก็ไม่ต้องซื้อ อันนี้ฉันแบบมาซื้อให้ดู แต่โดยส่วนตัวมันไม่แพ้แล้วก็มีกลิ่นหอมอ่อนๆนะคะ กลิ่นไม่ได้เหม็นนะคะ แล้วก็ซีซีอีกอันนึงโหซื้อซีซีมาเยอะเหมือนกันนะคะ อันนี้เป็น พัฟเป็น cushion blush ค่ะ 3 สีเลยนะคะ ก็เบอร์ 1 เบอร์ 2 เบอร์ 3 นะคะ ซึ่งวันนี้มันใช้เบอร์ 1 ซึ่งน่าจะไม่เห็นแล้ว เพราะว่าถูกไฮไลท์กลบไปแล้วนะคะ มันจะเป็นแบบนี้เนาะ ตลับเหลืองแบบนี้นะคะ แล้วก็ด้านในก็จะเป็นน้อง cushion เล็กๆแบบนี้ น่ารักมาก ด้านหลังก็จะมีเบอร์บอกนะคะ แบบนี้เห็นกันไหม แสงมันเข้าแล้วนะคะ แต่ข้อเสียคือมันหลุดออกมาแล้วอะสำหรับของปาล์มอะมันเหมือนมันไม่แน่น แล้วชอบตรงอย่างหนึ่งคือมีอะไร พับ cushion ให้เล็กๆแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นเบอร์ 1นะคะ มันจะเป็นสีชมพูแบบชมพูบาร์บี้เลยอะเดี๋ยวลงให้ดูอีกทีนึงก็แล้วกันเนาะ ไม่รู้จะเห็นกันหรือเปล่า เพราะว่า แต่ว่าจะเป็นชมพูบาร์บี้ที่จะเป็นโทนพาสเทล ไม่ใช่แบบชมพูบาร์บี้ที่จะเป็นโทนติดม่วงอะค่ะ มันจะเป็นพาสเทล มันก็จะแบบ น่ารัก น่ารักอะลงให้ดูประมาณนี้นะคะ น่ารักมากนะคะ คือข้อเสียตอนนี้คือมันหลุดไง เซ็งเลย แล้วชอบสีนี้สุดด้วย มาจากแอปส้มก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวจะพยายามลิงก์ ให้ทุกตัวว่าซื้อจากที่ไหนราคาเท่าไหร่ที่ description box เหมือนเดิมนะจ๊ะ แล้วก็อย่างสุดท้ายที่จาก Beautrium นี่เลย ก็อันแรกเป็นที่ดัดขนตาที่วันนี้ก็ดัดเหมือนกันก็คือ Gino McKay ค่ะ ที่สุดของที่ดัดขนตาในประเทศไทยแล้วแหละ ดีมากจริงๆนะคะ เหลือ100นิดๆอะจากปกติ120 บาท มันเหลือ109 บาท หรืออะไรสักอย่างจำไม่ได้แล้วนะคะ อันนี้คือ Q Place กันแดดค่ะ เป็น ที่ทำร่วมกับดิสนีย์100 ครบ 100 ปีเนาะ จะเป็น UV Expert Protection Aqua Splash นะคะ แต่มันรู้สึกว่าตัวนี้คนผิวมันน่าจะชอบอะถึงเขาจะบอกว่าตรงนี้จะเป็น for all skin type นะคะ แต่ว่าความผิวแห้งความรู้สึกว่ามันมีความเหมือน matte ไปสักนิดนึงสำหรับผิวปาล์มนะคะผมรู้สึกว่าคนผิวมันน่าจะชื่นชอบนะคะ แล้วก็ Q Press อีกตัวค่ะ ก็คือ Q Press Ivory Oil Control Primer นะคะ ซื้อมาทำไมก็ไม่รู้คืองงมันลดราคาไง เหลือ 128 บาทมั้งก็เลยสอยมา แล้วพอลองใช้ matte จริง แต่ต้องใช้แบบน้อยมากเท่าเม็ดถั่วเขียวเลยนะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้คือคนผิวแห้งอย่าใช้เยอะ เพราะเคยใช้เยอะไปรอบนึงพอซื้อมาใช่ปะโอ้โหหน้าเป็นขุย ก็เลยลองเปลี่ยนเหมือนแบบใช้แค่นี้แค่นี้แล้วก็สันจมูกแค่นี้ ปรากฏว่าติดทนมากเลยนะคะ ก็เลยต้องใช้ทีละนิดทีละหน่อยทีละจ้อยทีละจิ๊ดนะจ๊ะ อย่าใช้เยอะ ต่อมาค่ะเป็นลิปมอร์กนะคะ ของ Cathy Doll ค่ะ รีวิวไปแล้วใน IG Twitter Fanpage นะคะ ไปหาย้อนดูกันได้ มีกลิ่นแตงโมอ่อนๆชอบมากๆเลย แล้วก็ได้ปากที่อิ่มฟูดีนะ ประมาณนี้นะคะ เขามีหลายสูตรเนาะ มีสีม่วง สีชมพูอะไรเงี้ย เอาเลือกเป็นสูตรสีแดงแตงโมมานะจ๊ะ มีลิปลากลาส กลอสลากาสด้วยนะคะ ที่สอยมาจากในแอปส้มนะคะ ก็ลงกลอสอันนี้เนาะ ก็ถือว่าดี เป็นกลอสใสที่ดีเลยนะคะ แล้วก็อันนี้สอยมาจาก Boots เหมือนกัน คือเดินไปยูเนียนแล้วไปนั่งกิน เพื่อนไปนั่งกินกาแฟ เราก็ไปนั่งกินนมกล้วยอะไรเงี้ย แล้วหวานมาก ก็เลยตรงข้ามร้านนะมันจะมีวัตสันก็เลยเดินไปสอยอันนี้ ติดทนเหมือนกัน <laughs> มันรู้สึกแบบ มันยังไม่ติดทนปากเท่าไหร่ มันล้างออกยากมากเลยนะ อ่ะดูเนี่ย ดูสี คือแสงมันจะเข้ามาแล้วนะทุกคน อ่ะดูสี สีสวยมากอ่ะลง แล้วก็ ติดทนนะ แปลว่าติดทนเป็นเนื้อน้ำที่โอเคแบบ แล้วก็อายแชโดว์ที่วันนี้ก็แต่งบนตา แต่ว่าผสมหลายตัวมากนะคะ สีวนาคัลเลอร์ค่ะ Baby Bear Eyeshadow เห็นในแอปส้มแล้วก็ว่าจะเล็งๆอยู่ว่าจะซื้อแหละ แต่ว่า คือมันอาจจะเสียงดังนิดนึง ข้างบ้านเขาเล่นกับหลานเขา เขาน่าจะเห่อหลานเขา หลานเขาน่าจะมาหาอะไรไงไม่รู้ คุณยายเขาก็เลยจะเห่อ ไม่เป็นไรเนาะทุกคน ถ้าจะได้ยินเสียงแอ๊ะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อ่ะ นี่ด้านในจะแบบนี้ น่ารักมาก เป็นน้องหมีนะคะ คือจริงๆเห็นที่ Beautrium แล้ว เอ้ย จริงๆเห็นที่ Shopee แล้ว แล้วก็เห็นที่ EVEANDBOY แต่มันไม่ลด ทีนี้ Beautrium มันลดค่ะ ดิฉันก็เลยสอยมา แล้วมันสวยมาก สวยแบบสุดๆไปเลย คือมันแบบชมพูน้ำตาลพีชอะไรเงี้ย แล้วมันแบบวิ้งสวย เดี๋ยวลง shimmer ให้ดู นี่เห็นปะ วิ้งมาก คืออายแชโดว์สีวนาไม่ถูกใจเรามาหลายรุ่นแล้วนะ แต่ว่ารุ่นเนี้ยถูกใจเรา เราชอบมากๆเลย มันแบบวิ้งตาแตก แล้วก็เนื้อ matte คือดีนะคะ คุณยายเขาเล่นกับหลานแรงมาก อะไรอย่างสุดท้ายเนาะ เป็น Oh My Matte ซึ่งแบบติดทนมาก ล้างไม่ออก อันนี้ Oh My Matte ซื้อมา2สี คือเบอร์ 05 และ 09 นะคะ 05 จะเป็น เอาใหม่ 06 จะเป็น แดงแดงแดงชมพู 09 จะเป็นน้ำตาลน้ำตาลส้มๆอะไรเงี้ย แต่2สีเนี้ยสวยทั้ง2สีเลยนะ ชอบหมดเลย แล้วติดทนมากล้างไม่ออกจริงจังอลังการงานสร้าง คือแบบ เนี่ยแกดูถ้าเกิดว่ามันแห้งปุ๊บมันจะล้างไม่ออกเลย โอเค นี่ก็คือห่อทั้งหมด ซึ่งแบบเยอะมาก แล้วฉันจะต้องลิงก์ไว้ให้แกด้วย ฉันซื้อที่ไหนอะไรยังไง เยอะมากอ่ะ ยังไงก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันสำหรับคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์บ้างด้วยนะคะ ตามเราในโซเชียลมีเดียด้านอื่นค่ะ รีวิวจ้าแบบนี้ Twitter หรือ IG @Pamalee8 นะคะ ใครที่ใจดีจะ donate ให้ปามเพื่อเป็น รายได้นะคะ ในการที่ให้ปาล์มซื้อของมารีวิวมา haul ก็จะกราบขอบพระคุณมาก หรือว่าถ้าใครไม่สะดวกก็สามารถดูโฆษณาทุกๆชิ้นให้ปาล์มด้วยก็ได้นะคะ วันนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะทุกคนก็5 โมงแล้วนะคะดิฉันขอไปกินข้าวก่อน เจอกันใหม่ EP หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย